สำหรับคนที่ยังไม่เคยปลูกนะครับ ต้นไม้นะครับ แบบรากที่แขวนตากไว้นะครับ วันนี้ก็จะมีวิธีการนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ท่านนะครับ ได้ลองปลูกกันนะครับ ก็เหมือนกับวิธีการที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นะฮะเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าปลูกรากแบบเนี้ยปลูกยังไงนะครับ การยึดนะครับยึดยังไงนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับ เราก็จะใช้นะครับ เราจะใช้กาบมะพร้าวสับนะครับกาบมะพร้าวสับผสมกับพวก อะไรนะใบก้ามปูนะครับผสมใบก้ามปูแล้วก็ผสม กับพวกแกลบนะครับ นิดหน่อยนะครับ นะแต่ว่ากาบมะพร้าวสับเนี่ยจะเยอะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ <laughs> ประมาณครึ่งกระถางได้นะฮะนะส่วน ดินที่เอามาโปะหน้าตรงนี้นะครับ ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับเนี่ย คือทำกาบมะพร้าวสับเนี่ยคือทำให้เป็นภู เป็นเหมือนภูเขาก่อนนะครับนะเราต้องใช้ดินละเอียดนะครับ เพื่อที่จะล่อรากของมันนะครับ ให้มันออกมานะครับนะถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุที่ ไม่ละเอียดนะครับ เป็นกาบมะพร้าวอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้รากเกิดช้านะครับเนาะ นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ กระถางนะครับ กระถางที่เราใช้นะครับ กระถางแบบนี้นะครับ เราจะเจาะรูนะครับ เจาะรูนะครับ รอบๆกระถางนะครับ4จุดนะครับ4จุดนะครับ เพื่อที่จะใช้เชือกเนี่ย เชือกฟางเนี่ยนะครับ ยึดนะครับ ยึดกับต้นชวนชมเรา เพื่อให้ต้นไม่ให้ต้นชวนชมเราโยกเยกไปมานะครับ ต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายึดไม่แน่นนะครับ เกิดการโยกเยกไปมานะครับ มันมีผลกระทบนะครับ มีผลกระทบต่อรากนะครับ รากของเขา จะเดินไม่ดีนะครับ จะเดินไม่ดีนะครับ บางครั้งกำลังเดินอยู่เนี่ย เกิดลมพัดโยกไปหรือว่าเราไปสะดุดล้มอย่างเงี้ยนะครับ รากของเขาก็ชะงักแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอันดับแรกเราต้องยึดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะยึด การรัดแบบนี้นะครับ มันจะเกิดผลดียังไงนะครับ เกิดผลดีตรงที่ว่า เวลาเรานะครับรดน้ำไปนะครับ แล้วดินเกิดยุบตัวขึ้นมานะครับ พอดินยุบตัวขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะมาขันชะนกนะครับ ให้มันตึงได้ในภายหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ขันเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะขันได้นะครับ เนี่ยนะครับ มันปรับง่ายนะครับ เห็นมันเอ็นไหมครับ มันเอ็นไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องขันฝั่งนี้นะครับ นี้นะครับ คราวนี้รากมันนะครับนี่ พอเราขันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ รากเราก็จัดการได้แล้วครับ นะครับ รากเราก็จัดการได้แล้วนะครับ เราก็สามารถล็อกได้เลยนะครับ ตัวล็อกเนี่ย มันแล้วแต่คนนะครับ บางครั้ง ไปซื้อไม้เสียบลูกชิ้นดีกว่านะครับ ผมแนะนำนะครับ แต่ผมมัน ไม่มี ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเพิ่งหมดไปนะครับพอดีไอ้เหล็กตัวเนี้ยอลูมิเนียมนะครับ ผมได้ทำการตัดแล้วมันเหลือชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะมาแคมไว้นะครับ แบบนี้นะครับแคมปั๊บ ปึ๊บ